กราบสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมา ชม บอนสีที่มีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับเพื่อนๆครับ ต้นนี้นะครับผมจิ๋วจิ๋วเบบีตะมุตะมิน่ารักมากๆเลยนะครับผม ต้นนี้เขาก็จะมีชื่อว่า รัตนรุ่งเรืองนะครับผมแต่ก่อนผมเอาวางไว้ตรงโน้นนะครับผมโน่นนะครับซึ่งตรงโน้นนะครับผมมันไม่ค่อยมีแดดยามเช้านะครับ ผมก็รอยอดเขาหลายวันนะครับผม เนี่ยตั้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับเขาก็ไม่มียอดนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมได้ย้ายจากตรงนั้นนะครับผม มาวางตรงนี้นะครับเขารับแสงแดดยามเช้านะครับ เขาแทงยอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แสงแดดนี่มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมกับต้นบอนสีนะครับถ้าเราวางถูกที่ถูกทางนะครับผมเขาก็จะแทงยอดแล้วก็ แตกใบด่างออกมาให้เราชมสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับผม บอนสีที่มารับแสงแดดยามเช้านะครับผมก็จะมีแต่ต้น ที่ ต้องการความด่างต้องการความเป็น half half นะครับเพื่อนๆครับ แบบนี้นะครับ รัตนรุ่งเรืองก็เช่นกันนะครับ ผมย้ายจากตรงนั้นมาไว้ตรงนี้นะครับผมรับแสงแดดยามเช้าเขาก็แทงยอดออกมาเลยนะครับซึ่งผมรอนานมากๆเลยนะครับผมได้มาก็เป็นต้นเบบีแบบนี้เลยนะครับแต่เขาไม่แทงยอดสักทีนะครับผมก็เลยย้ายมาไว้ตรงแสงแดดยามเช้าวันเดียวเท่านั้นครับผมเห็นผลนะครับเขาแทงยอดออกมาเป็นสีเขียวๆนะครับผม ซึ่งจะไม่แดงเหมือนใบเก่าของเขานะครับซึ่งใบเขียวใบนี้นะครับผมใบนี้แหละจะทำให้เขาเติบโตนะครับทำให้รากเดินดีหัวโตหัวใหญ่ไวนะครับเพื่อนๆครับผมรัตนรุ่งเรืองนะครับผมเป็นต้นไม้แลประจำปี 2565 เลยนะครับเพื่อนๆครับผมไม่แน่นะครับอาจจะยาวไปถึง 2566 เลยนะครับเพื่อนๆครับสวนไหนยังไม่มีนะครับผมก็รีบนำเข้าสวนนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อว่าทำจำนวนแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆต่อไปนะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับผมนี่ก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนะครับผม แสงแดดมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับผมซึ่งทำให้บอนสีของเราโตไวนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็กับสีอย่างโหดๆดุๆแบบนี้เป็นต้นนะครับเพื่อนๆครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ